ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สระอยู่ที่ร้านถั่วเย็นอยู่กับเหมือนเดิม เอาเอาไม่มองกล้องทำหน้าดุด้วย เมนูมาแล้วหนึ่งอย่าง อันนี้คืออะไรพี่น้ำ
ลอดช่อง ลอดช่องอะไรวะ
เหมือนเป็นแบบว่าเป็นตัวแนะนำเหมือนกัน ตัวแนะนำจะมีประมาณสิบอย่าง เป็นอันนี้เป็นรสช่องแล้วก็ถั่วแดงแล้วก็มีไอศครีม โอเคแป๊บ แล้วก็มีน้ำถั่วแดงปั่นมาอีกหนึ่งอย่าง เดี๋ยวจะได้จะชิมอันนี้ให้ดูนะจ๊ะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร ไอติมละลายแล้วเนี่ย อืมสะพรึงมาก
มือออกดิ
เห็นถั่วแดงไหม ไอติมละลายแล้วรีบกินช่วยกันกิน หุยแล้วทำยังไงกับไอ้นี่เดียวมันใหญ่มาก นี่ อือหือ มาแล้วอีกหนึ่งเมนู อันนี้เป็น รีบกินเพราะว่ามันละลายแล้ว อันนี้อร่อยมากพี่น้ำแล้วลอดช่อง และอันนี้น้ำถั่วแดงปั่นเดี๋ยวลองชิม อันนี้น้ำถั่วแดงปั่น อร่อยไหมขอช้อนเข้ามาอีกอันหนึ่งมาเดี๋ยวชิมอันนี้ให้ดู อันนี้เป็น เป็นเหมือนกับว่ามีเม็ดแมงลัก แล้วก็มีถั่วแดง แล้วก็มี ไอศครีม จริงๆไอไอตัวที่แนะนำมาหมดเนาะวุ้นมันเป็นวุ้น อร่อยอยู่เนาะช่องอ่ะ แต่มันเสียดายมันละลายไปนิดนึง คนเยอะมาก ข้างล่าง ร้านนี้เป็นแบบมีแต่พวกถั่ว อันนี้เห็นไหม
ละลายหมดแล้วอ่ะ
มีถั่วเขียวด้วย ช่วยกันกินดิ มันละลายเร็วไปนิดนึง พี่น้ำเป็นไง อร่อยแล้ว แต่ละลายแล้วว่ะเสียดายอ่ะ เห็นถั่วไหม ตึมเลย เอาวิม คนเยอะมากๆ อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรง ไอ้เนี่ยตอนแรกมันมีป้ายอย่างเงี้ยเคอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยเลขๆอะไรไม่รู้
ถนนอะไรวะ
เมื่อกี้เห็นป้ายอยู่ตรงเนี้ย
เคหะ
เคหาสน์แปดเนี่ย ตรงเคหาสน์แปดเลย
ไม่ใช่
เอ้ย
อะไรอ่ะแน่แน่
ซอยแนบเคหาสน์แปด อันนี้อร่อยอ่ะ ลองลองชิมอันนี้ คนเยอะมากๆแล้วช่อง วิปครีม ของคนหุ่นดี ข้างล่างเป็นถั่วแดง ชัดๆเลย ชึบ ชึบ อืม เสียดายมันละลายอะเนาะพี่น้ำเนาะ ไอติมมันละลายเร็วมากเลยอะ อือหือ หน้าบ้านโซดาหกหมดแล้ว เมนูเขาเยอะเหมือนกันนะคะ ชอบอะไรก็เอาตามนั้นเลย คนเยอะมากๆข้างหลัง อันไหนอร่อยชอบอันไหน ข้างล่างเป็นถั่วเต็มเลย นี่ ถั่วแดง
มีถั่วเขียวถั่วแดงถั่วถั่วดำ
อืม มีสามถั่ว รวมถั่ว วายน่ารักอ่ะ เออ น่ารักว่ะอย่าได้มีกระไดชู่ เอาชิเอาพี่น้ำลองชิมไหมนี่ดิ น้ำ อะไรวะ น้ำถั่วแดง
ถั่วแดงปะ
ถั่วแดงปั่น อันนี้มีถั่วเห็นไหม นี่ ถั่วหลักรวม ถั่วดำ ถั่วแดง แล้วก็ถั่วเขียว ใครผ่านมาก็มาหัวหินก็แวะมาได้นะ มาแบบมาแบบชิวๆมานั่งเล่นนะแต่จริงๆเขามีอาหารด้วยนะ แต่เพิ่งกินข้าวมา ใช้ได้อะตรงใช้ได้ คือใช้ได้นะ อร่อยดี แต่ เสียดายของความละลายของเขา ละลายเร็วไปนิดนึง เดี๋ยวจะ วันนี้ต้องท้องแตกแน่เลย กินตึมเลย ไปแล้วมาแนะนำกับร้านบ้านถั่วเย็นนะจ๊ะ แนบ ซอยแนบเคหาสน์แปด ไปแล้ว บ๊ายบาย